ครับสวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมมานาสตอรี่นะฮะ อ่ะหลังจากอิ่มกันแล้วเนาะ ก็คุยกันแบบสัพเพเหระนะฮะ
ได้ครับเดี๋ยวผมดูก่อนครับว่าห้องมัน ยังไง ครับผม อ๋อ ถ่ายได้อยู่ครับ
ฮะ เก็บตกครับ
ก็นี่แหละครับออกจาก
รู้สึกว่าวิวดีฮะ
เซ็นทรัลก็ไปบ้านพี่มานา
ดูดี
ไปเก็บของครับในห้อง
ขอสัก3 นาทีนะฮะเก็บตกสักหน่อย
ได้ครับ มีอะไรจะสัมภาษณ์ไหม
ใช่ผมรู้ครับ
ได้ครับให้เต็มที่
ก็ไปเรื่อยๆครับวันนี้
กินข้าวกับอะไร นอนกี่โมง
มันก็จะหมดแล้วมันก็อิ่มนะครับแต่พยายามกินให้หมดครับ
รู้สึกยังไงนอนหลับไหม
ฮะ
เอาไม่ถาม
พี่บอกมาเลยครับพี่อยากจะบอกอะไรครับบอกมาเลยครับผม
นอนหลับดีครับมีเพื่อน
พี่อ๋อ พี่อ๋อ
มีเพื่อน
พี่อ๋อพี่ชานคุยด้วยหน่อย
ว่าไงป่ะ มาตัวมาเถอะมาโลด มาโลดมาโลด โอ้ยมาเธอเนี่ยเขาถ่ายกันเต็มพี่วนาจะสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์คนเดียวเลย มาเลยมาเลยพี่มาโลด
พี่ชานไทยอะครับ
นี่มา
แกอยู่ใกล้ๆเองมั้ง
วันที่ 14 เลย
ยังไงอะ
พรุ่งนี้ยังไม่ได้ขึ้นเลยที่ 4เลยใครหมอมาก็มาได้ว่าไงครับ
พี่บอกมาเลยครับผม
ก็ นอนหลับฝันดี
ครับผม
ครับแล้วก็ขอบคุณนะครับที่มาให้กำลังใจกันแล้วพี่วนาเป็นส่วนหนึ่งในคดีด้วยนะครับ เป็นพยาน
อ๋อเดี๋ยวคนนี้ก็ตามด้วยฮะ
จะดีเหรอครับ
อ๋อคนนี้ก็ฟ้อนแล้วไม่มีแล้ว
ลูกยังเล็กครับลูกยังเล็ก
คนนี้ก็ฟ้อนเรียบร้อยแล้วต่อไปไม่มีคดีนะ
ก็ขอบคุณครับที่มาให้กำลังใจนะครับ FC ทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ขอบคุณอีกทีครับขอบคุณแล้วก็พี่อ้อมนะครับขอบคุณพี่อ้อม
ครับผม
สนับสนุนพวกเราเรื่องการกินอาหารการกินแล้วก็มี FC หลายคนที่ ยังเป็นห่วงพวกเราเรื่องการอยู่เนาะ
ครับ
ที่พักไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับการอยู่การกิน ตอนนี้ก็พูดก็พูดนะครับยังไม่ได้ใช้เงินตัวเองสักบาทเลยครับ
อืม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
ถ้ามันมีค่าใช้จ่ายในกรุงเทพมันน่าจะเป็นหมื่นนะเพราะเรามาอยู่หลายวัน
ใช่
ก็ขอบคุณ FC ทีครับขอบคุณมาก
ครับพี่
ขอบคุณครับ มีอะไรไหมครับ
ครับ วันที่14ที่ไหนนะพี่
ก็น่าจะเป็นปทุมเนาะ อัยการปทุมเนาะ
ปทุมธานี บอกเวลาได้ไหมว่ากี่โมง
น่าจะใช่ ก็5 โมงครับ5 โมงเช้า
5 โมง
อัยการนัด5 โมง
11 โมงเช้า
ครับ5 โมงเช้า11 โมงเนาะ
11 โมง ครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ
ก็จะ ครับใคร อยู่แถวนั้นก็ ไปเจอพวกเราได้กัปตัน FC กัปตันก็ไปนะครับกัปตันก็มานะครับน้องก้าวก็มา
ครับผม
FC ข้างบ้านพี่มานารอพี่อ๋ออยู่
รอพี่อ๋ออยู่ก็มีนะเห็นไหม
นึกว่าพี่อ๋อจะไป
ครับ
เมื่อคืน ข้างบ้านผมก็คุยกันเนี่ย
อ่า
เกือบตีสอง
นะครับ
ให้กำลังใจพี่โอพี่รัชนี
ฝากให้
เกือบตีสองนะฮะ
ด้วยนะคะ แม่ประนอมค่ะแม่ประนอมพี่รัชนีน่าจะรู้จัก
ขอบคุณมาก อ๋อแม่ประนอมรู้จัก
เห็นว่าคอมเมนต์บ่อย ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับกำลังใจ
นะ ขอบคุณกำลังใจเนาะ
ครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยน้องกัปตันเราเนี่ยครับกัปตัน
ครับ
น้องรัก
ครับกัปตันครับ
ไม่มีอะไรทำ ไม่เคยรำให้ใครเลยนะ
เออ
บังคับขนาดไหนก็ไม่รำแต่รู้ว่าพี่จะมาคดีมันรำให้พี่โอ้ยอมรับน้ำใจ
อ๋อ
น้ำท่วมกกอกเลย
สุดยอด น้ำท่วมกกอกเลยฝนตก
ครับ ทำ
พายุเข้าเลย
หนัก ฝนตกหนักเลย
เออได้ยินข่าวอยู่เหมือนกันว่ามาถึงกรุงเทพวันต่อมาโอ้โห
ฝนตกเลย
พายุเข้าเลย
พายุเข้าเลยน้ำท่วมกกอก
เพราะว่า เนี่ยแล้วถ้าเป็นแถวโคราชบอกว่าพ่อแรงมันมี
เออ เพิ่งน้ำท่วมกกอกผมยังไม่เชื่อนะพอมาดูในคลิปเออจริงๆด้วย น่าจะเป็นเพราะว่านี่แหละนานๆลำทีนึงเนาะ
อืม
เขารู้ว่าน้ำจะท่วมเปล่าเขาเลยมานี่
อ่ะ นี่แหละฮะก็ไม่มีอะไรครับทุกคนก็นี่แหละก็เป็นกำลังใจแล้วก็นี่แหละร่วมเราก็นี่นะฮะ ถามสารทุกข์สุขดิบกันฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่ด้วยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับ ครับสวัสดีครับทุกคนครับก็ กินข้าวอิ่มน้ำสำราญกันแล้วนะครับก็ ขอบคุณพี่อ้อมเนาะ ที่เป็นเจ้าภาพเลี้ยงข้าวพวกเราวันนี้นะฮะ
แม่กับแม่กับพี่อ๋อ
เอาใหม่มาพร้อมๆกันดิ
แล้วนี่เข้าไปเข้าเฟรมแก
เอามุมไหนดี
พี่
เรา
เออ
ร้านถ่ายได้ไหม เราก็ กำลังจะร่ำแรกัน
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ครับ แล้ววันที่ 14เจอกันนะครับเจอกัน ศาลอัยการ ดีนะครับพี่อ้อมก็จะเดินทางไปให้กำลังใจพี่อ๋อนะครับ แล้วตอนนี้
พอดีลุงเขาฝากไว้
ครับ ขอบคุณ
ฝากไว้
เขาสั่งเสีย
ฝากพี่นัทที่มาสั่งเสีย
เขาสั่งเสีย
เขาสั่งเสียว่ะ
ครับแล้วก็ขอบคุณ FC เนาะ มอบมา
น่ารักมากเลย
ฝากของมาให้พี่อ๋อ
ให้เป็นรูปในหลวง
เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 9
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่อ้อมนะครับ
เจอกันค่ะ
จ้า
อ่ะก็อ่ะ เดินทางกลับนะฮะทุกคน
เดินทางปลอดภัยนะพี่มานา
จ้า
นั่งแท็กซี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว เป็นไงบ้าง มารอบนี้สนุกไหม
เรื่องจริงครับ
สนุกแล้ว
สนุกครับผม
สนุกสนาน ครับพี่ขอบคุณครับ ก็กลับแล้วครับทุกคน
ขออยู่บ้านพี่มานาเนี่ย
หลังจาก นั่งลากันแล้วก็เดินทางกำลังจะแยกย้ายกันกลับฮะกินข้าวกินน้ำกันแล้ว เอาเจอกันแล้วนะฮะ ครับ อ่ะก็คงกลับไปบ้านฮะปทุมธานีฮะหลังจาก มาเจอพี่อ้อมเนาะมันพามากินข้าวครับพี่น้องแซ่บๆเนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วก็กลับบ้านกันฮะ พี่อ้อมก็คงกลับห้องพักเนาะ ก็คงเป็นวันที่14เจอกันที่ธัญบุรีนะครับ เอาขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ